สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์วันนี้โดดงานนะคะ เราจะไปเก็บ apple กันนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็มารับพี่อีกคนหนึ่งอยู่เพราะว่าคุณพอไปไม่ได้นะคะคุณพอติดงานกุ้งก็เลยไม่ได้ไป เดี๋ยวมีพี่เข้ามาแล้วนี่เดี๋ยวไปเก็บ apple กันค่ะ ถึงแล้วทำอะไรก่อน
What
ย่าลองสาธยายมีร้านด้วยนะ
Wear mask often is covering. ใส่ตอนนี้เลยเหรอ
วันนี้เราจะมาฮัลโหล วันนี้เรามาเก็บ <laughs> เรามาเก็บ apple นะคะ เดี๋ยวพานะคะนี่มาเก็บ apple นะคะ
A perfect one on the. I found a perfect one.
ไม่ perfect ทั้งนั้นอะแม่เก็บเลยอะ
This one.
No, whatever you want, pick up what you want. อุ๊บมีใบด้วยค่ะ
Pear, pear. A pear, Mom.
No, no, we don't need pear. ปีน ที่เหล่าเราต้องเอาใบไดลิงมาด้วยนะ โอ้โห เป็นพวงเลยอ่ะ ก็มันสูงไงไม่มีใคร เอาไง
Can you hold the bag for
Sure.
me?
ทำไมฝั่งนี้มันต้นน้อยสี่ This one
I want to get it.
Maddie
I want to get it.
Yeah เด็ดเอาดิ
Wait.
อะไร
Wait. Killing me. The leaves are killing me.
อืมนี่ไง ลูกแพรแมดดี้ไงดูถามหาว่ามันอยู่ไหนนี่ไง
Ah, get it.
แก
You wanna get it?
หน้าหน้าเด็ดกิ่งนี้มากเลยอ่ะ
Ah.
เนี่ยเนี่ยเอาดู
Oh,
this one honey.
can you get can you get the pears?
Yeah, get one.
No, I mean you.
ไม่กล้าเด็ดแมดดี้ไม่กล้าเด็ด
Can you get the pears?
Clean up first. อุ๊ย
Do you still get it?
Yeah, clean it.
กินนะลูก
หูดูข้างบนนะมันมีมันไม่มีใครเอาถึงเลยไง
เนี่ยพวงเนี้ย
I just want to eat these right
อันนี้ก็ สวยเนี่ย
หน้าตัดเนาะ
now.
นี่ก็สวย
เราน่าจะเอากรรไกรมา
Get them! Get them.
ปีที่แล้วคุณพอ
ถึงใช่ไหม
สองปี เขา
Try to carry my
มันต้นใหญ่กว่านี้แล้วปีนเลยอ่ะ
mom. Try to carry my mom to get up there.
ได้ เข็ดไหมมัม
Oh my god, I can't carry your mom.
เข็ดไหมมัมเข็ดถุงนี้นะคะยี่สิบห้าเหรียญนะคะยี่สิบห้าเหรียญก็ประมาณเจ็ดร้อยบาท แต่เราอ่ะจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะหมายความว่าให้เต็มถุงให้ยัดให้เยียดไปก็แล้วแต่เลยนะคะ นี่ ถ้าลูกไหนที่มันแก่แล้วนะคะ แค่แตะมันก็จะหลุดเลย แต่อันนี้น่าจะยังไม่แก่เท่าไหร่ ก็คือต้องดึงหุยสีสวย อยากมีรถลากว่ะแม่
I got the apple that I wanted.
ปีนั้นเราเอารถลากมานะเพราะแมดดี้ยัง เล็ก
I just want to eat the apples right now.
Okay, you can have, but make clear you clean first, okay?
What apple should I eat? Uh, hmm.
เนี่ย เป็นพวงเลย ไหม
Mom, is this one good to eat?
Yeah, you can have it.
Ow, ow, ow!
เอาไปแบ่งพี่ไก่ครึ่งหนึ่ง
เออไปแบ่ง พี่ต้องยัดไปสุดๆ
Ow.
แล้วแบบต้องอุ้มมา
เราต้องอุ้มเราก็ต้องอุ้มเป็นกระเตงกระเตงไปโหดูดิ
กูอยากได้พวงนั้นน่ะ
มันออนซอนว่ะ ออนซอนเหลือเกิน
มันแดงมากเลยค่ะ
<laughs> ต้นมันไม่ใหญ่อะเนาะ เราปีนไม่ได้
เออ
ถ้าเราทำอะไรไม่ดีเราก็ทำพูดภาษาอื่นนะพี่
เออใช่
<laughs>
ไม่รู้เรื่อง
Is this enough cleaning?
ไม่ไม่พูดภาษาไทยนะ <laughs> นี่ก็เป็นพวงเลย ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
Mommy, is this enough cleaning?
Yes.
No, this.
Yeah, yeah. ลูกนี้แดงอยู่
Mm.
Mm.
No.
Delicious. Tastes good. Very fresh, eh? So fresh.
Apple a day keep doctor away เขาบอก
อัน อันใกล้ๆ อันใกล้ๆก็ไม่เด็ดนี่หนูได้กิ่งนี้พี่
ที่อยากได้นบนบนน่ะที่ไม่ถึง
อ้ายนี่ <laughs> เข้าใจดิ เด็ดมาเป็น
อันนี้ถ่ายรูปนะ
นี่เดี๋ยวเป็นพวงเลย ถ่ายวิดีโอไปแล้ว เดี๋ยวไปเป็นพวงด้วยจ้า
เอาใบไปด้วยก็ดีนะประดับเวลาเราวาง
ให้มันแบบว่า
เวลาเราวางไว้เนี่ย
Mommy?
ใช่ไหม ใบที่บ้านหนูไม่ได้อย่างนี้นะจ๊ะ
Mommy?
หงิกงอเป็นง่อยเลย
Mommy, why do you have a big leaf?
Because I would like to look beautiful. ปีที่แล้วอุตส่าห์เด็ดไวแม่ แม่ที่เด็ดใบออกหมดเลย
That looks horrible.
No.
There's a guy.
ไปต้นอื่นบ้าง เราสอยต้นนี้ไปเยอะละ เอาต้นอื่นบ้าง
Mm.
เนาะ ออนซอนมันว่ะ
เป็นตัสออนไลน์
<laughs> เฮ้ยแมดดี้นี่ลูกใหญ่มาดิมี่ข้างล่างนี่กลก็ไม่เห็นเหรอวะ นี่ แดงนี่ กลับไปแล้วก็เอาไปล้างแมดดี้ล้างล้าง ล้าง
Put that on mine! Put that on mine!
โอเค good. So I'm not <laughs> heavy. นี่
Mom, your apples are falling out.
That's okay. นี่ไงอยู่ข้างในลูกเบ้อเร่อเลย
So beautiful.
บางทีมันอยู่ล่างๆ คนมองไม่เห็น
Oh, I need my bag that has a heart.
Yeah, I put in my backpack.
Well, can you hold my bag? Where is
มีเป็นร้อยไร่เลยนะเนี่ย อุ้ยนี่ลูกแดงแดง
อันนี้
ไม่ถึงชั่วโมงเห็นไหม เต็มแล้วเนี่ย นี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ต้นนี้เดียวเอง นู่นอีกนิดนึงก็เป็นพวงเลยเนาะ
อืม
แต่มันสูงอะ เราไม่มีคนสูงมาด้วยวันเนี้ย ถ้าเด็ดนั้นจะตัดไปทั้งกิ่งเลยเนี่ย แล้วแดงด้วยนะ หนูจะจัดไปแบบ <laughs> หิ้วไม่ไหวเลย
ต้องอุ้มนะถุงขาดไม่เอา
ไหน ไป ถุงนี้ประมาณ เขาบอกว่าสิบสาม สิบสาม สิบสี่พาวใช่ไหม เราจะเอาให้ได้ยี่สิบพาว
Someone come over here.
Why?
Over here. Someone come over here.
Why? หนูอยากตัดต้นนี้ไปว่ะ แบบตัดเลยอะ
โอ้ดูดิว้าว
แต่ลูกมันไม่ใหญ่เนาะ มัน มันดกเฉยๆค่ะ แต่อีต้นนั้นน่ะใหญ่
Mom,
จ๋า
it's kidding me.
sorry นี่ข้างล่างก็นี่ข้างล่างใหญ่อยู่
Beautiful apple.
น่าเป็นมอสเกส
โอ้ย
I got one, Mommy.
good ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
My bag right
หูปีที่แล้วนี่ตรงนี้เป็นประมาณสิบกว่าคน พี่ชอบสีไม่แดงเหรอ
สีแดงพี่ก็ชอบจิ้ม
หนูชอบสีแดง บางต้นเวลามันแดงมันแดงเนาะ มันแดงแบบแดงแดง
Ow! I'll leave.
บางทีมันหลบอยู่ในเนี้ย มันหลบอยู่ข้างใน
Uh-oh.
เอา
แล้วก็มีอีกอีกฟาร์มหนึ่งอะที่มันเป็น สนามกอล์ฟอะ
Can you get all the leaves off?
Yeah, that's okay.
All the leaves off.
แมดดี้ไม่ชอบเอาใบ เอาท่องเอาใบออก ส่วนแม่ชอบเอาใบลูกเพราะว่ามัน
My
มันสวยประดับ
สวย ทั้งแนวนะ ก็มีแต่เราสามคนนะคะ
Yeah.
แมดดี้ก็ เด็ดเด็ดไปกินไปนะแมดดี้นะ
Look.
อิ่มก่อนลูกแล้วค่อยออกก็ได้ลูก
เพิ่นเอาต้นไม้น้อยๆเลยเพิ่นน่ะ
โอ้โหอันนี้เป็น
ไว้เขียวๆน้อยๆน่ะ
นี่ ถึงรากถึงอุ้ยไอ้ดิวกิ่งนี้เนี่ย ถ้าเอาไปกิ่งเนี้ยเขาจะมองเราไหมวะ <laughs> หูพี่ดูกิ่งนี้ดิ ห้อยตองแตงตองแตง
เขาก็ตัดอยู่ดิ
Ground.
ใส่ถุงไหม
On the ground.
โอ้แมดดี้ห้อยตองแตงตองแตงเลยนี่ดูดิ
I put this on the ground.
That's okay.
The ground.
ดูดิ ดูนี่
แซ่บบ่แม่ดิ
นี่ไงหนึ่งด้วยนะเด้อ
แซ่บบ่กีฬาคำแพง รู้เรื่องไหมนะ
บัว
Mommy, look.
ไม่ได้ไอ้รู้เลยวะเอาละเด้อเอาละ
Mom.
เอาละเด้อเอาละเด้อยาย
เด้อ
Mommy.
พามาขึ้นมา
อื ม
เมื่อไหร่ยายจะมาเที่ยวอีก
Uh, ants there? Mom.
ยายยังเลย
Mom, the ants are gonna go in your shoe.
บอกว่ามารอบหน้าแม่ไม่ต้องห่วงเด้อแม่มีคนไทยเว้านำเด้อ
Mom!
โอ้มาเลยพากิน
Mom! Ants are gonna go in your shoe.
Yeah, it's okay.
จะพาคุณยายกินขนม
เขามารอบนั้นแม่ไม่ได้ไปไหนเลยพี่เหมียว อยู่บ้าน
Where is my bag?
พาไปไหนก็ไม่
Oh, my bag's over here.
ไป
แกไม่มีเพื่อนคุย
It's
ไม่มีเพื่อนคุยไง
too
อยู่แต่บ้าน
heavy.
โอเคดิ
มารอบหน้าจะเอาพ่อมาด้วยก็
Oh.
พ่อ เขาห่วง
I'll leave it over here.
งานไงก็เลย
I'll leave it right over here.
แม่ยังไม่ มา
Look at them.
หนูห นูบอกเลยขายให้หมดรถอ่ะ แล้วก็มาเที่ยว canada แม่ไม่มีถุงใส่แล้วอะถุงแม่เต็มแล้ว
Beautiful.
นี่แม่ดิ
Way big.
อูแม่ที่เอาแต่ลูกน้อยๆ
Wait! No, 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 no.
อ่ะ
That one.
ไม่เอาไม่เอาเผ็ดไม่เอาใบด้วยนะ นางเอาใบออก แม่ดิเอาใบออก
Mommy, this is, this is not a good one because see,
โอเค
my bags are right
ออนซ้อนกระดอกกระเดีย
here.
เป็นดอกออนซ้อนในแถวบ้านเขาอันเป็นออนซ้อนกระดอกกระเดีย
No.
นี่ไงเด็ดเลยค่ะ
Yeah, this one is pretty not good.
ดีแม่ดี look at I got
The small ones, I'm going to eat the small ones.
โอเค
Is this a big one?
โอเค
Is this small?
แม่ดี้อูได้เลยเลยอ่ะเมื่อกี้กินเลยเลยอ่ะ
Do you have one more?
No, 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 no.
ก็ไม่เอาใบ
No. I want to pick them with some with her.
แม่ดีโอเค put on here put on here
Yours are the least ones. I want to get enough space.
โอเค
You're not gonna pick them with me.
โอเค แม่ว่าเราน่าจะเอาถุงมาอีก
Uh, I think I'm gonna eat this one because can I eat this one because they're pretty small.
Yeah yeah
I mean, I'm rubbing them on me
โอเค โหมาดิไม่ไหวแล้วว่ะ
because I want to make them clean.
หนูว่าเต็มแล้วเนี่ย
Is this clean enough?
เออจ้ะจ้ะจ้ะเต็มถุงแม่แล้วแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
Yes.
ถุงหนูล้นแล้วอะ
ร้อนแล้ว
แม่ดี้ไม่ยอมเอาใส่ถุงตัวเองด้วยนะเนี่ย
Mary, you want to pick it up in the back?
Those ones are not. These are mummy.
This is mommy? Oh my god.
โห
These are mummy.
นางเก็บกองไว้แล้วนางก็ไม่เอาแล้ว
อืม อ่ะ พอแล้วหนูอะเต็มถุงแล้ว เอาใส่เป้แล้วนะ
Mom, this isn't much. This is much more gooder. This is go- most. This is the most gooder.
โอเค โอเคแมดดี้มามีโอเคนะถุงแบบ ใหญ่มาก
Well, I need still more.
โอเค
I can see I still have enough room.
หนูหนูพอละ
Pick some more.
Hmm.
เต็มแล้วเนี่ย
There's red apples over here.
เฮ้ยของหนูยังไม่ขาดเลยนะ
เอ้ยอันนี้มันนึงขาดคุณไม่ขาดวิ่งมันบอก
ความงกของเรา
Guys,
ลุงเงี้ยเอาเพิ่มอีกถุง แต่ก็จะหิ้วไม่ไหวอีกแหละ อะไร
come on, guys.
Just minute see the bag broke honey
My bag's broken.
หูเป็นพวงเลยอ่ะ
เห็นไหมยิ่งเดินมาไกลยิ่งสวย
อืม คนเดินไม่ถึงหรอกเพราะว่า มันมันมันเต็มถุงก่อน
Red apples.
เต็มตั้งแต่หัวแถวแล้ว Pick some more แม่ดิลูกก็ได้
They're kind of pink.
ฟาร์มนี้นะคะ ก็จะเปิดช่วงกันยาตุลาเนาะกันยาตุลาป่ะสองเดือนไหมพี่ เนาะแต่ถ้าเรามาช่วงปลายๆอ่ะมันก็จะล้นๆแล้วนะ
มันจะเริ่มแบบร่วง
ตอนนี้เรามาช่วงต้นๆไง มันก็เลยแบบว่าเต็มอยู่ทุกต้นเลย
มันจะเริ่มแก่จัดแล้วมันร่วงไง
ใช่หูถ้าเอาไปทำพายนะเนี่ยนี่ดก
โอ้ยนี่
ออนซอนกระดอกกระเดียว
โอ้ยแดงจึงคืนแต่มันไม่ต้อง
ถ้ารอบหน้าแม่มาหนูจะพาแม่มา <laughs> มาเก็บ apple
แม่ก็สิสะออนเนาะ
เออรอบที่แล้วไม่ไปไหนเลยจ้า อยู่บ้านจ้าเฝ้าอยู่บ้านโอ้ยพี่ดูต้นนั้นน่ะ
เราไม่
แดงเถือกเลยอะ
ไหน
นู่นน่ะโอ้
เอาไหมใส่ถุงแม่ดีไหม
ย โอ้โหพูดพูดว่าอยากได้แต่ดูถุงมันไม่ได้ <laughs> ข้างบนน่ะเนาะเอาไม่ถึงเนาะ
แม่ดิ เกิดมาเตี้ยแบบเนี้ยโอ้ยนี่พวงนี้
ที่หลังเอาบันไดลิงมาด้วย
โอ้มันเป็นพวงแบบใหญ่ค่ะ
ใช่
โอ้อยากได้กันไกลกันแบบ
Easy peasy.
อะไรแมทแมทไม่ช่วยเลยอ่ะ
Oh, this is my bag.
Yeah, that's it.
นี่นะคะ ความดกของมันเป็นพวงเลยอ่ะ
No long stems are allowed.
นี่ คือไม่ใช่ต้นเดียวทุกต้นคือดกหมดเลย
No long stems are allowed.
อืม
I like short. Huh. You have the stem. Yeah.
No step.
แมดดี้กินไป กี่ลูกแล้วลูก แมดดี้เลอเลยอ่ะเมื่อกี้เออ
Middle stem?
ลูกทั้งสองลูกที่สองอ่ะ
กินไปเลอไป
ทำไมรีบ
Hmm.
รีบ
And this one's
โหข้างบนเนาะ
โอ้น้ำแดงสวย
way too big.
อยากให้ตาที่บ้านต้นอย่างนี้จังเลย
แดงสวยมากเลยอะนะแดงแป๊ดโอ้ย
More apple.
โม apple
พอแล้วแมทไม่ไหว
I have more space.
จะไม่ไหว
See?
แต่ลูกมันใหญ่ดีเนาะ หลังๆ
I have more space.
มอสเปซเดตัวเองไม่เก็บเลยตัวเองใส่ถุงคนอื่นเขาอะในลูกใหญ่ด้วยเนี่ยแมทเนี่ย อืมมันเหลืองใช่ไหม มันไม่สุก ก็สวยดีนะ แต่มันอร่อยอ่ะ หนูกินแล้วของฟาร์มเนี้ยหวานทุกลูกเลย อุ้ย มองดอกนี้ดิ
สวยเนาะท่าน
โอ้
It's okay, baby.
โหย มันสวยเนาะ มัน อยู่ได้ทั้งวันเลยนะ ออนซอนมันเนี่ย <laughs> แดงเชียว
เสือมาปูตังส้มตำ
เนาะต้น apple เนาะ So I put on there.
Oh, you pick, you pick two of those.
Yeah, two of them.
So you're not allowed.
สดเนาะ กินสดจากต้นเลยนะ
อร่อยหวานกรอบ
มันหวานกรอบแล้วมันมันสด เดี๋ยวสักลูกก่อน หนูยังไม่ได้เอาสักลูกเลย <laughs> เอาไม่รู้ว่าออนซอนมุมเนี้ยเป็น <laughs> สออนมุมเนี้ยเอา ลูกน้อยๆพอ
My hands are getting sticky.
ก็กินไปนะคะ เด็ดไปกินไปเอาลูกน้อยๆดีกว่า
My, my face is sticky. My hands are sticky. Everything is sticky on my body.
เดี๋ยว
Except for my tummy or my legs or my...
มันเยอะเกินไม่รู้จะเอาลูกไหน เอาลูกนี้แล้วกัน โหลูกนี้แสดงว่าแก่แล้ว
หยิบลูกนี้เห็นลูกนั้นก็สวยอีกดูตรงนี้ลูกนั้นก็สวย
อย่า เมื่อกี้พอจับปุ๊บแล้วมันหล่นเลย แสดงว่ามันแก่จัดแล้วเนี่ย มันสวยแล้วนะ กินไปจ้าโหแบบมีอารมณ์แบบว่า เด็ดไปกินไป ล้างก่อนไม่มีน้ำล้าง ไม่มีน้ำล้าง เนี่ย อื้อหือ ความกรอบ หมุนจนร้อนแล้วนะนะ
Me, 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 me.
คือฟาร์มใหญ่มากอะนะคะ
Can I help you?
อะไร
I need my phone. Can I please have my phone?
Get it in my bag, in my backpack.
Ah.
ไป อ้าว ใส่เลย ใส่เลยอู้ดูเขาเต้น ติ๊กตอก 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 มาลี่อ่ะ แฟนคลับแบดดี้ติ๊กตอกอ่ะ เก็บ apple แล้วก็กลับพันหนึ่งชั่วโมงเต็มเต็ม ได้มาน่าจะสามสิบโล
Let's do this.
แล้วตอนนี้ค่ะแล้วก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ เราก็จะเอา apple มาล้างนี่คือ apple ที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยกุ้งกุ้งตอนที่กุ้งจองออนไลน์นะคะ กุ้งสั่งไว้สามถุงก็คือถุงหนึ่งเนี่ย ถุงหนึ่งคือใหญ่มากนะ ให้ดูว่ามันถุงใหญ่แค่ไหนนี่ นี่คือหนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุง หนึ่งถุงที่จริงอะถุงนึงเขาบอกว่ามันบรรจุได้ห้าห้ากิโลนะคะ คือหนึ่งถุงในนี้มันเขียนว่าบรรจุได้ห้ากิโล ก็คือว่าเราเข้าไปเนี่ยก็คือถุงหนึ่งเราจะจ่ายเงินยี่สิบห้าเหรียญนะคะเช่นแบบว่าเออเราจะบอกเขาว่า อ่ากี่ถุงเขาก็จะให้ถุงเรามานะคะ คือถุงหนึ่งยี่สิบห้าเหรียญคือเหมือนเหมาจ่ายไปเลย แต่ว่า เราจะเก็บเท่าไหร่มันก็เรื่องของเรานะคือถุงนี้ถ้าเราจะทำให้มันเกินขึ้นมาประมาณนี้ ถ้ามีความสามารถนะคะ เราก็จ่ายแค่ยี่สิบห้าเหรียญไม่เป็นไร แล้วก็คนที่นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์สมมติว่าเขาซื้อถุงไปแค่สามถุงเขาก็จะใส่แค่สามถุงจะไม่มีใครนะคะ เอาถุงข้างนอกมาแล้วก็โกยใส่แล้วก็เอาไปใส่รถจะไม่มีเพราะว่า แต่เขาก็ไม่ได้ตรวจด้วยนะคะ คือออกจากออกจากที่เก็บปุ๊บก็อย่างที่ในวิดีโออะค่ะ คือออกมาปุ๊บก็ขึ้นรถเลยแล้วก็ออกไปเลยไม่ได้มาตรวจมาเช็คมาชั่งอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือเป็นแบบเหมาจ่ายไปนะคะ ถุงละยี่สิบห้าเหรียญนี่เยอะมาก เดี๋ยวกุ้งก็จะเอามาล้างค่ะเมื่อเช้าให้พี่เหมียวไปถุงนึงด้วยเอาแบ่งๆกันไปแล้วก็ มันสดอะและ apple มันเก็บได้ค่อนข้างที่จะนานนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเอามาล้างแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นมันไม่น่าจะใส่หมดอะดูแล้วจะใส่เป็นบางๆอัน คือหนักมาก กุ้งว่าเนี่ยถุงนึงถ้าตอนอุ้มกุ้งว่าประมาณแปดกิโลไม่ใช่ห้ากิโลห้ากิโลของเขานั่นหมายความว่าใส่แบบพอดีแล้วก็แบบไม่ได้หนักมากนะคะ แต่ว่าถุงนี้มันบรรจุได้เห็นไหมใส่กันมาแบบขาดสะบั้นมาเลยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวกุ้งมาล้าง apple ก่อนเนาะ และเราก็ได้ล้างออกมาแล้วค่ะนี่ก็เป็น apple แค่ถุงเดียวนะคะ นี่คือถุงเดียว กุ้งว่าน่าจะประมาณแปดกิโลอ่ะ เพราะว่าถ้าอีกถุงนึง อีกถุงนึงยังอยู่ตรงนี้ <laughs> อีกถุงนึงยังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวล้างออกแล้วมันจะไม่มีที่เก็บนะคะ แล้วเนี่ยแต่ดีที่ว่ามันค่อนข้างที่จะเก็บได้นานเนาะ apple มันเก็บได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยอะแล้วคุณพ่อเขาก็กิน apple ทุกวันด้วย ไหนๆเราก็ไปเก็บแล้วนะคะ เราก็เก็บมาเยอะๆเลยเนาะ ความงกนะคะ ความงก แล้วถุงหนึ่งเนี่ยแค่ยี่สิบห้าเหรียญเอง แต่ว่าเราได้มาแบบเยอะมาก แล้วก็ได้เก็บผลผลิตจากฟาร์มนะคะ ซึ่งมันสดแล้วก็ใหม่ แล้วก็ไม่ได้ผ่านมือ ไม่ได้ผ่านมือใครเลย คือจากต้นก็ถึงมือเราเลยนะคะ แล้วก็กินไปเด็ดไปนะคะ มันเป็นอะไรที่ชิลมากนะคะ ถ้าใครอยากมาเก็บ apple ที่ canada นะคะ ก็ประมาณช่วงนี้ค่ะ กันยาตุลาประมาณนี้นะ ถ้ามาช่วงกันยาเนี่ยมันก็จะแบบอ่า apple มันยังเหมือนกับยังใหม่อยู่นะคะ มันก็จะเยอะแบบนี้อย่างวันนี้ที่กุ้งไปอ่ะ รู้สึกว่ามีรถไม่ถึงสิบคันนะคะ อยู่นั้นอย่างปีที่แล้วกุ้งไปเนี่ยรถแบบ สามสิบสี่สิบ คัน คนคือเยอะมากคือเดินไปเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น apple ละ ก็จะเห็นลูกหนึ่งสี่ห้าหกลูกอะไรเงี้ย ต่อให้แบบฟาร์มเขาเป็นร้อยร้อยไร่นะ ก็จะเห็น apple แค่แบบเออมันไม่ได้แดงขนาดเนี้ย อย่างปีนี้คือแบบ ก่อนไปเราก็ต้องทำการ book ก่อนเนาะแบบ book จองว่าจะไปเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วคนเมื่อเช้าอย่างที่เห็นในคลิปเนาะก็จะไม่เยอะนะคะ แบบทั้งสองฝั่งสามฝั่งก็จะมีเราแค่สามคนก็จะชิลมากเด็ดไปกินไปนะคะ แบบฟินสุดๆเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะขอลาไปก่อนกับ apple กล่องโตๆนะ เดี๋ยวจะกินเผื่อทุกคนนะคะ apple สดๆนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ คลิปหน้ากุ้งจะมีอะไรนำเสนออีกนะ อาจจะเป็น อะไรดี <laughs> โอเค ยังไงก็อย่าเราอย่าลืมนะคะ ติดตามชมกันดู แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งกุ้งอ่าที่ส่งมาให้กุ้งตลอดตลอดเลยสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ